ครับวันนี้พี่อยากจะมีเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง พอดีมีคำถามว่าคิดอยากจะเรียน เอ็น เอ พี เอ็น ที่สถาบันนั้นสถาบันเนี้ยดีไหมคะนะแล้วกลัวว่าถ้าช่วงที่เรียนแล้วเนี่ยเวลาฝึกงานกลัวฝึกงานไม่ผ่านนะพี่มีคำแนะนำหรือว่าพี่อยากจะแนะนำอะไรไหมคะนะเอาอะไรไหมครับ ทีนี้พี่จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ พี่ถือว่าเราเรียนเลยก็แล้วกันนะฮะมีคำแนะนำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกัน สมมุติเราเรียนนะครับ ช่วงเรียน แล้วก็ช่วงฝึกงานนะครับ พี่จะมีคำแนะนำยังไง ช่วงเรียนข้อที่หนึ่งเวลาที่เราเรียนนะครับ ตรงไหนที่เราไม่เข้าใจ เวลาที่อาจารย์สอน เราต้องถามจนกว่าเราจะเข้าใจห้ามปล่อยผ่าน ห้ามถามเพื่อนนะครับ ถ้าอาจารย์อธิบายแล้วหนูยังงงอยู่ หนูยกมืออีกรอบนึง อาจารย์ครับ อาจารย์คะ อาจารย์อธิบายโดยใช้ภาษาที่มันเข้าใจยากไปนิดนึงครับ ผมไม่เข้าใจอาจารย์รบกวนอธิบายอีกรอบได้ไหมครับ ได้ไหมคะ ผมไม่ทันครับอาจารย์อาจารย์ไปเร็วไปครับ ผมให้รบกวนให้อาจารย์อธิบายอีกรอบได้ไหมคะ ได้ไหมครับ แบบเนี้ยครับทำไมถึงไม่ให้ถามเพื่อนนะครับห้ามถามเพื่อนเด็ดขาด เพราะว่าเพื่อนเราก็มีความรู้เท่ากับเราแล้วครับ ไม่งั้นเขาจะมาเรียนทำไม เราต้องถามคนที่เก่งกว่าสิครับ เรากลัวทำไม เราจ่ายค่าเทอมมาแล้ว เราจ่ายค่าลงทะเบียนมาแล้วนะไม่ว่าอาจารย์เขาจะเนี้ยบจะดุแค่ไหน เราถามเลยไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้คือข้อแรกอยากให้ถามจนกว่าเราจะเข้าใจห้ามปล่อยผ่าน มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองช่วงช่วงเรียนนะครับ มันจะมีช่วงฝึกปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอ หรือว่า พี เอ็น นะครับ ช่วงฝึกปฏิบัติเนี่ยสำคัญนะครับ ห้ามเลี่ยง ห้ามอู้ ห้ามหลบ ห้ามเข้าห้องน้ำนะครับ เราต้องขอให้ คือเราต้องขอทำนะครับ และพยายามทำเป็นคนแรก พยายามทำเป็นคนต้นๆ เพื่อที่ว่าเวลาที่มันผิดเราจะได้มาต่อแถวขอทำใหม่ ทำแบบเนี้ยบ่อยๆ ซ้ำๆ ในแต่ละทักษะที่เราเรียน ถ้าเป็นได้นะพี่อยากให้เราฝึก ห้าถึงสิบ รอบนะครับ เพื่อที่เราจะได้เก่ง เราทำเยอะเนี่ย พอเราเก่งแล้วเราจะมีความชำนาญ พอเราชำนาญเราจะมั่นใจครับ เวลาฝึกงานเราจะไม่กลัวเลยนะครับ ต่อมาข้อที่สามช่วงเลิกเรียน อยากจะให้เรากลับมาทบทวน กลับมาทบทวนในส่วนอะไรบ้าง ในส่วนของเนื้อหาที่อาจารย์สอนนะครับ เราก็มาอ่านที่ลายมือเราที่เราเขียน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 ช่วงที่เราเรียนนะครับ ว่าอาจารย์เขาสอนอะไร เราก็กลับมาทบทวน อันไหนที่เราไม่เข้าใจเราสามารถที่จะสืบค้นเองได้ ในในบางประเด็นในบางเรื่องใน YouTube ในเว็บใน Google นะครับ หรือต่อให้เราเข้าใจดีแล้ว แต่เราอยากได้ความรู้ที่มันมากกว่านี้ ที่มันกว้างกว่านี้ เราก็สามารถที่จะสืบค้นได้ สืบค้นเองได้ ตรงไหนไม่เข้าใจเราก็จดไว้แล้วก็ไปถามอาจารย์ในชั่วโมงต่อไปที่เรียนก็ได้นะครับ อันนี้พี่อยากฝากไว้ และยุคนี้มันเป็นยุคของ ไอ ที มันสามารถที่จะสืบค้นเองได้นะครับ อาจารย์สอนแล้ว อาจารย์สอนดีแล้ว เราเข้าใจแล้ว เรามาค้นเองอ่านให้มันลึกให้มันกว้าง ให้มันครอบคลุมกว่านี้ ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อเราเข้าไปใหญ่ และช่วงฝึกงานนะครับ มีคำแนะนำยังไง ข้อที่หนึ่ง วิ่งเข้าหางานครับ เวลาไปฝึกงานนะ วิ่งเข้าหางาน วิ่งเข้าหางานคืออะไร เวลาพี่เขาทำอะไร ขอทำด้วย พี่ครับ ขอทำด้วยครับ ทำไม่เป็น พี่ครับ ช่วยสอนหน่อยได้ไหมครับ ช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ นะครับ พี่เขาจะทำอะไร ห้ามให้พี่เขาเรียกใช้ วิ่งเข้าไปกันเลยครับ พี่ผมขอทำครับ ผมช่วยครับพี่ ช่วยสอนหน่อยได้ไหมครับ ช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ แบบนี้ครับ วิ่งเข้าหางาน ทำทุกวันทุกวันที่ไปฝึกงาน เราก็จะเก่ง ข้อที่สอง เดินตามพี่เลยครับ พี่คนไหนใจดีๆนะ ดูแล้วสอนงานรู้เรื่อง เราเดินประกบเลยครับ ไม่ใช่เดินประกบ เราประกบเลยครับ พี่เขาลุกไปไหนเราลุกตาม เชื่อไหมช่วงที่ฝึกงานนะครับ พี่ประกบพี่คนหนึ่งใจที่ใจดีจนพี่เขาถามว่ามึงอะไปนั่งตรงนู้นได้แล้ว ไม่ต้องตามมาแล้วกูจะไปเข้าห้องน้ำจนถึงขนาดนี้ครับ เวลาที่พี่ประกบ กูจะไปกินข้าว ไม่ต้องประกบกูไปนั่งนู่น เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวกูบอก แบบนี้ครับ มันจะทำให้เราได้ใจพี่เขาไปด้วยนะครับ ข้อที่สาม ไปเช้ากับช้าครับ ไปเช้ากับช้าหมายความว่าอะไร หมายความว่ายังไงครับ เช้าก็ไม่ต้องช้ามาก สักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก็พอ เวลาเลิกก็เลิกสักทีหลังสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก็พอ ไปเช้าเนี่ย เราจะได้ไปช่วยพี่เขา จะได้ไปทำอะไรที่มัน อะไรที่เราไม่เคยทำ อะไรที่เราทำไม่ทัน ช่วงที่เราไปฝึกงานก่อนนะครับ และข้อที่สี่ เราต้องมีสมุดจดเป็นของตัวเอง ไม่เล็กเกินไป และก็ไม่ใหญ่เกินไป สมุดจดเอามาทำไม ก็เอามาจดเรื่องที่พี่เขาสอนที่เรายังไม่รู้ที่เรายังทำไม่เก่งทำไม่เป็นนะครับ ในวันนั้นๆ เพื่อที่จะได้เอากลับมาทบทวนนะครับ